สวัสดีครับพี่พี่น้องๆทาง YouTube นะครับวันนี้ก็มาพ้อกับ มาลัยทองนะครับ ทับเพชรพิณนะครับวันนี้นะครับเนาะ พิณโป่งครับ เดี๋ยวเขาว่าพิณโป่งนะครับเนาะกำลังเตรียมปาดพิณโป่งครับ หลายตัวนะครับเนาะ ทรงหยดน้ำนะครับเนาะ จะมีครับ เตรียมไว้เลยเกือบ 5-6 ตัวครับพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันครับเนาะสายๆครับ ครับ นี่เตรียมปาดแล้วครับเนาะปาดโป่งครับ ปาดหลังโป่งประมาณ 5-6 ตัวครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเบิ่งการ ปาด ทรงหยดน้ำนะครับเนาะ มันหลายครับมันสีเดียงครับเนี่ย ตัวนี้ก็ทรงเดียวกันครับ3ตัวนะครับเนาะ ครับ3ตัวครับ ทรงเดียวกันมี3ตัว สามารถสั่งจองสั่งทำได้ครับเนาะ โป่งไฟฟ้านะครับเนาะโป่งไฟฟ้าครับ หยดน้ำอีก3ตัวครับ แล้วก็ปาดครับ ฟังลายพี่แม่น้ำมันมวลไปน้ำห่อนๆครับนี่ครับ นี่ปาดแล้วเตรียมใส่หนาแล้วเนาะ ใส่เฟสแล้วครับ บ่ได้ลงหลายมือแล้วครับวันนี้ก็ลงแล้วเนาะมันเดียพี่น้ำกันเนาะ การ ยังฮะต้องแฮนด์เมดอีกแล้วเนาะ เอาแบบสไตล์โบราณเก่าครับ ปาดพิณเหมือนเดิมครับ พอจะได้พิณแต่ละตัวครับเนาะ ต้องทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ครับเนาะเชื่อเลยครับ เลื่อยย่างเดียวครับ เลื่อยจนว่าจะได้เป็นปลามากครับ คืองานแฮนด์เมดนะครับงานมือครับพี่น้อง สนใจสั่งทำเลยนะครับเนาะสั่งทำสั่ง พิณไฟฟ้าพิณโป่งไฟฟ้าพิณโป่งมีหมดเลยครับ มาถ้าต้องการแบบใดนะครับเนาะ นี่คืองานมือครับ ก็จะได้แต่ละตัวเนาะพี่น้อง ห่อนกับห่อนครับ มันตรงการเลื่อยนะครับเนาะเลื่อยไปเรื่อยครับจะได้ไม่ขาดนะครับ ขยันและอดทนครับการทำพิณโป่งครับ ปาดฝาล่างเราต้องมาเฮ็ด ต้องมา ปิดนะครับ ตามขั้นตอนครับแต่งทรงแล้วก็มาปาดหลังครับ ปาดฝาหลังเพื่อเตรียม แล้วก็ปิดนะครับเราเวลาจะโป่งแล้วครับ เลื่อยสองมือครับ ฟังไล่พิณเจ้าของมานำครับ ม่วนๆ พี่น้อง เฮ้ย เขาดีไหมกับเขาครับ ผู้ใดอยากฝึกเฮ็ด หัดเฮ็ดก็สอบถามรายละเอียดนะครับพี่น้องนะ ตามท่านเลยครับ นี่ไม้กวางแดงครับ ไม้กวางแดง หนา 2 นิ้วครับ นิ้วกว่าหน่อย ต้องขาดครับมื้อนี้ครับ ซึ่งเหลือประมาณ 30 นาทีครับ กว่าจะได้แต่ละตัวแล้วครับ กว่าจะได้แต่ละตัว ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ต้องเสร็จครับ ตัวนี้คิดว่า ต้องพยายามปาดให้มันแม่นนะ แล้วความบางพอดีพอดีครับพี่น้อง อู้ ฮ้อน ทรงหยดน้ำครับ มีทั้งโป่งทั้งโป่งไฟฟ้าครับ ส่วนการทำก็ยากหน่อยนี่แหละครับ โอ้ย เมื่อยก็ซ่อมแห้งครับ นี่เป็นไม้แบบขมิ้นนะครับ ไม้มีครับ หนาบาง 2 มิลครับ ไม้แห้งดีครับ ใส่บ่าใบกวางแดงนะครับเนาะ เตรียมปิดฝาหลังนะครับ ตัวนี้ครับ บ่มีหัวหน้าครับ อันนี้ก็หยดน้ำธรรมดาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเรายูทูบมาลัยทองนะครับเนาะ ก็อยากฝึกเฮ็ดพิณสอบถามรายละเอียดนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับผม สั่งพิณก็ได้ครับ หรือว่าอยากเฮ็ดพิณ ทุกตัวต้องลงรีวิวให้ฟังหมดทุกตัวนะครับพี่น้อง เฮ็ดเสร็จต้องลงรีวิวยูทูบให้ได้นะครับ ติดตามรับชมนะ ติดตามเบิ่งได้ตลอดนะครับเนาะ มาลัยทองเสียงพิณ เฟซบุ๊กกับมาลัยทองเสียงพิณครับ โอ้ ใกล้อยู่ขาดแล้วครับตอนนี้ ปาไปสัก 2 ชั่วโมงครับ นี่ก็ฝาหลังอย่างเดียว 2 ชั่วโมงกว่าครับ 2 ชั่วโมงครับ ทำให้แข็ง นี่กายเครื่องนะครับ เครื่องเดือได้ประมาณสักชั่วโมงนะครับ โอ้ ฮ้อน ผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนึงครับ ตั้งเวลาการเลี้ยงเลยครับพี่น้อง งานธรรมดาครับพิณโป่งก็ได้ ทำยากกว่าพิณไฟฟ้าอีกครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับเนาะ ขอมาหลายๆด้วยพี่น้องถึงพันคนมาได้ก็จะได้เฮ็ดพิณ โป่งไฟฟ้าหรือว่าโป่งนี่แหละครับให้สักโตนึงนะครับเราบ่ได้คนที่พันนะครับเนาะ ครบถึง1,000มาได้ก็เฮ็ดมันนั่นแหละครับ เอามาติดตามกันหลายๆด้วยพี่น้อง ฝากด้วยครับช่อง YouTube มาลัยทองครับเนาะ สั่งทำพิณบ้านๆครับอยู่ปากท่อบ้าน ขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ โอ้ใส่อยู่ครับผม เรื่องจะได้ฟังเสียงครับลง YouTube นะครับเรื่องมาแล้วครับ ถ้าสดก็จะได้ลง YouTube ครับ ฟังเสียงกันครับผู้ใดสนใจครับอยากฟังทำอะไรครับเนาะ สามารถสั่งทำได้เลยครับผม ผมพิมพ์เบอร์โทรไว้นะครับเนาะข้างล่างนะครับเนาะที่ได้แล้ว ครับหัวคอนะครับเนาะ เจ้าเขาเจ้าเขา ต้องเสียครับ โอ้เกือบเสร็จแล้วครับ ในการไม่น้องครับได้กำลังดีเลยน้องพี่น้อง ยืนใส่เลยครับ ใส่จวดจวดเลย ไม่เกินความสามารถครับไม่เกินความพยายามเลยพี่น้อง โอ้เรียดีครับไม้กวางแดง ทางจวดจวดแล้วล่ะบางดีนะครับ ฝากเข้ามาติดตามกันได้หลายนะพี่น้อง ก็น่าจะเฮ็ดคลิป ไล่ลำจริงลำยาวลงอีกนะครับเนาะช่วงนี้ท่านในเฮ็ดครับ ค่าเฮ็ดงานพิมพ์นะครับ อดใจรออีกนิดนึงครับ อันนี้ก็เอาสำนีก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเบื่อที่อัปเดตเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ